สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะพ่อ
สวัสดีพี่น้อง ตอนเช้าๆสองโมงปาดสองโมงแล้วตัวนี้
สิไปหยังคือมีหอดบักจกบักเสียม
ไปหาอาหารเช้าตัว
ไปหาอาหารเช้า
แม่น
หาแนวนี้ไปขุดหนูบ่
เมื่อขุดหนูบ่ได้กินเราขุดหนูนี่
ไปขุดหยังน่ะ
ขุดอีปู
ขุดปู
แม่น
โอ้ยขุดถึงบ่นอพอเอ้ย
ปูนี่สิพ่อได้ปนเนี่ยว่าบ่เอาหลายได้เอา
โอ้ยอย่าท่านว่าอันบ่เอาหลายเถาะให้มันได้จักโตก่อนเนี่ย
พ่อได้ปนนี่เคยบูฮู้เพิ่น
นี่ เหนียวปานนี้มันสิได้สันบ่พอ
นี่เอาอีกมา
หาหูอีปูพี่น้องหาหูปูซอยกันเด้อบัดนี้เอาบัดเฮาย่างเล่นมาเล่นมันคือมีหลายอยู่บ่อยู่สุขอยู่เศร้าดอกพี่น้องเอ้ยแม่หนุ่ยก็ข้างหม้อเขาไว้พุ่นเดี๋ยวค่อยย่างกลับไป
หมอเขาข้างยังหวดเลยนี่
เดี๋ยวค่อยย่างกลับไปเบิ่งบ่ทันได้พอหวดแล้วหวดแต่ข้างเอ้ามันคือบ่มีเห็นเห็นไปพอโอ้ยมีแต่ปลาเข็งหน่อยบืนตายพี่น้องเอ้ยเห็นไปหูปูนะโอ้ยมันหกปานนี้มันสิเห็นหรือนี่นี่มาในหูหนึ่งนี่พ่อกลับมาในหูปูอันเดี๋ยวมีแต่หูปูตัวนี้เจ้ากายไปหยัง
หายาก
หูปูหรือหูหนูก็สิหูหน่อยแท้หูปูหรือหูหนูคือสิหูหน่อยแท้
เอ้ย
นี่หนูมันคุยบ่
หนูคุยที่ไหน
หนูมันขวดเป็นคุยบ่โอ้ยคือสิโศกออกไกลแท้น้อเอ้าหายซ้ำมันเหนียวเฮ็ดบ่ได้ดอก
ใช่เรื่องหูปู
มันหายแล้วมันหูหนูหนูมันขวดเห็นบ่นี่เดี๋ยวหูนี่บักใหญ่หนึ่งพ่อ
เป็นหมูหุ้น
นี่จึงปึงอยู่นี่
อืม
เอาหูปูคือสักกิ่งดิ่งลงอย่างซั่นมันคือบ่ลอยเห็นบ่พอ เห็นหูนบ่
แต่ว่ามันสิมีบ่บุ
หูนี่มีแท้ๆหนูว่าหูบักใหญ่หนึ่ง ดินมันอ่อนมันเลิกเด้อสิบอกให้ เอาพี่น้องรอเบิ่งสิได้บ่ได้ นี่หูหนึ่งพี่น้องจักสิมีบ่มีดอกอีปูก็ได้ เห็นแต่หูมัน นี่อีกหูหนึ่งพี่น้อง ดินมันอ่อน มันเลิกล่ะคือ พอแล้วก็เต่าอยู่ทางพุ่น เห็นไป เห็นไปพอ
บ่
เข็มขัดก็บ่ถอดโอ้นาฬิกาก็บ่ถอด
โอ้บ่เห็นปูดอก
ฮะเห็นหูนบ่ซั่น โอ้ยเป็นตาได้กินบ่น้อง
บ่มี
บ่มี
เออ
ต่างออกกำลังเนาะพี่น้องเนาะ มันเหนียวดินเหนียว
จกก็ฮอกจก
โอ้ยอย่าเอาบักจกไปเฮ็ดเถาะเอาเสียมน่ะจอกๆไปแต่น้ำหูขุดไปยังกว้างแท้ หูอยู่หม้องหนึ่งขุดไปหม้องหนึ่งเบิ่งผีเพราะท่านว่าสิฮอดหูปูอยู่ ดินมันอ่อนพอเอ้ย หูซักจึกจังซี่มันก็สิ บ่ได้กินดอกหนูว่า หูอีปูจังได๋ค่อยซักจึกลงไปจังซั่น บ่ไปลอยๆแหม เอ้ยเหนียวก็เหนียวบัดนี้ เอ้ยบ่ได้คือดอกบ่คือบ่คือ เห็นแต่หูจิงปิงอยู่ เหนียวก็เหนียวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่บ่คือดอกพอ
ปาดไปสั้นลงเลิก
ถึงว่าถ้าหูกิ่งปิงจังซี่หนูสวัสดีค่ะจำได้บ่ที่ไม่ขุดหน้าไม่ใหญ่ปีปีนั้น จังซี่ล่ะ กองก้นจดปอดพุ่น โอ้ยบ่ได้กินดอกคือพี่น้องเอ้ยเห็นแต่หูจึงปึงลงไปพุ่น ดินมันอ่อนมันก็เฮ็ดได้เลิกกันแล้ว เศร้าๆพอมันสิเป็นไข้เส้นไข้เอ็น ถ้าอยากก็บ่บอกเนาะเมื่อวานตลาดนัดไตหยาบๆอยู่ เบิ่งในพี่น้องดินเหนียวปั่น ลูกหนังกระติกก็ได้ เฮ็ดจั่งใดมันสิขุดได้กิน มีวี่แววบ่พอ มีหวีแววบ่
ที่หูเป่า
มันเลิกมันบ่ทันฮอดดอกไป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 บ่คือดอกพี่น้องบ่ได้กินดอก
อิหยังวะ
ดินมันอ่อนมันเฮ็ดได้ไปเรื่อยๆติดบักจกติดเสียมจนได้ได้อัน เคาะออกยังบ่อยากออก เห็นอยู่ตลาดที่ซื้อมาให้ดอกนั่นล่ะเทิงบักจกเทิงบักเสียมหลาย ไปแล้วไปนะหนูสิกลับไปเบิ่งหม้อข้าวเด้อพ่อ บรรยากาศพี่น้อง ว่ามาหาขุดปูบ่คือบ่คือเลิกก็เลิกเหนียวก็เหนียว ไปแล้วผู้เฒ่า เอาพี่น้องมื้ออื่นละเด้อสำหรับงานไลฟ์สดกลุ่มปิด ที่หนึ่งที่สองนี่พี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ศิลปินมากหน้าหลายตาพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบอยสิริชัย ใจเกินร้อย เบียร์พร้อมพงษ์คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์แล้วก็พบกับพระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์พี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทมื้อนี้เงินออกเด้อพี่น้อง เงินออกแล้วก็ฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋ว ยังทันพี่น้องยังทันเฮาสิไลฟ์สดมื้ออื่นมื้อนี้ก็สิเป็นการซ้อมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวยังไงก็เบิ่งสุขภาพเด้อพี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพ ด้วยความห่วงใยจากพ่อแหลมแม่หนุ่ยเนาะจ้าเนาะแล้วก็งานเฮาสิไลฟ์สดอีกทีหนึ่งก็คือวันที่สิบ สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนั้นพี่น้องก็สิได้พบพ้อกับแมนมณีวรรณแล้วก็มือปราบจอนนี่เนาะพี่น้องเนาะพร้อมทีมงานเพิ่นครบทีมแล้วพี่น้อง พี่น้องสิซื้อโปรแบบเหมาๆก็ได้เด้อจ้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องก็สิได้เบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดสี่สี่งานเนาะพี่น้องคุ้มเกินคุ้มแล้วจ้าเข้าไปเบิ่งได้รายละเอียดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับกาแฟก็ยังมีขายอยู่ ตอนนี้เพิ่นมีโปรดีๆที่มาแนะนำก็คือโปรซื้อสามแถมหนึ่งสามแถมหนึ่งนี่คือหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แถมแก้วอีกใบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นฮอดปีใหม่เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อโปรนี่ เอา อ้อยเบิ่งปลานอนตายพี่น้อง น้ำแห้งนี่จาก ปลาหน่อยปลาเล็กปลาหน่อย บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าจะห้อยเขาจกหยังบุญนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสกอน พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ